สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมจะนำท่านผู้ชมเดินทางไปด้วยกันที่ประเทศอังกฤษครับ แล้วก็ได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของวงการลูกหนัง ให้เข้ากับสโลแกนของรายการครับที่ว่ารายการนี้มีมากกว่าคำว่าฟุตบอล และในวันนี้นะครับเราจะนำท่านไปซื้อเสื้อราคาถูกครับเสื้อฟุตบอลที่ประเทศอังกฤษ เชื่อว่าถูกใจท่านแน่นอนครับ และที่สำคัญเราจะพาท่านไปที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ของสิงโตน้ำเงินครามเชลซี นี่คือสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์สนามแห่งดับเบิลแชมป์ของเมืองผู้ดี และนี่คือสะพานแห่งความทรงจำครับสะพานสแตมฟอร์ดบริดจ์สร้างมาตั้งแต่ปี หนึ่งแปดหกสอง
One, two, three, four! Well, she was just seventeen, you know what I mean. And the way she looked was way beyond compare. So how could I dance with another? Oh, and I saw her standing there.